บ่ฮือดีใจได้จะได้โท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  กันความดีใจไว้บ่อยู่โอ้ยเปิดอ่าแดชบอร์ดขึ้นมาก็ไปพอกันตั้งค่าอ่ากรับรายได้อ่าของโปรไฟล์เจริญมหาวันยังใดอ่ะเลื่อนขึ้นขึ้นทุกวินาที ขึ้นทุกเวลาเออขึ้นทุกชั่วโมงอย่างว่าเนาะ เล่นคลิปแล้วมีรายได้ไผจะบ่ดีใจฟังเขาว่าโปรไฟล์ใจบ่ได้ใจบ่ได้แบบว่าสร้างรายได้ไม่ได้ พอเที่ยงกำแล้วคอนั่งเที่ยงนอนเที่ยง แต่ระยะเวลาเอ่อที่ผม อ่าจะได้ ได้รับการตั้งค่าการสร้างรายได้จากเนื้อหาเนาะสองปีก็อีกประมาณหนึ่งเดือนเนาะแล้วก็ทีนี้ได้รับการตั้งค่าการสร้างรายได้ปุ๊บทีนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวหรือว่าสตอรี่ หรือว่าโพสต์หรือว่าข้อความหรือว่ารูปภาพเนาะเออก็จะเป็นเหรียญทั้งหมดเลยเป็นรายได้ทั้งหมดเลยนะครับเปิดขึ้นมาจะบดีใจบ่ กับเงินดอลลาร์มันเข้าเนาะ พอดีใจกับบ้าไปแล้วเออ สำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นเออจากขั้นเนาะเราก็มารอลุ้นกันเลยว่าอ่าคลิปหน่อยจะปังจะเฮงอ่าหรือว่าจะสร้างรายได้เนาะนะครับอาจจะเป็นพลิกชีวิตชั่วข้ามคืนก็ได้นะครับคลิปสตรีมคลิปยาวก็เหมือนกันคลิปสั้นก็เหมือนกันรูปภาพก็เหมือนกัน เป็นรายได้ตึงหมดตึงมวลจะเพิ่งดีใจได้จะไรถ้าบดีใจกับบ้าไปแล้วนะครับโปรไฟล์เจริญมหาวันสามารถสร้างรายได้ได้มีโฆษณานะครับมีโฆษณา ทุกอย่างทุก คลิปนะครับมีนะครับทุกท่านจะสังเกตเนาะว่าเปิดคลิป อย่างสมมติว่าคลิปนี้เนาะ เปิดออกมาก็จะมีโฆษณาขึ้นอันนั้นก็คือว่ารายได้ของ Facebook นะครับทุกท่านเราก็สร้างสรรค์ผลงานไปเรื่อยๆเนาะหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเบื่อเนาะเพราะว่า คนมันดีใจจะไปเบื่อได้เสียดายนะครับทุกท่านสามารถสร้างรายได้ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เฟซบุ๊กนะครับ ถ่ายคลิป หรือว่าลงอะไรอย่างก็ แล้วแต่เนาะทุกอย่างคือเป็นรายได้หรือว่าเป็นเงินโอ้มันหนักถูกแต่หนักแม่เนาะโอ้ยกูไปบ่ที่มีใครประทักมาท่วงมาดูยังมาบอกกันบ้างว่าหนักถุงหนักถุงโอ้จะไปอาบน้ำฮ้อนอืม กูไปก็จะใกล้แล้วเออ สามารถสร้างรายได้ได้นะครับเปลี่ยนขึ้นนะครับได้รับการตั้งค่าหลายวันแล้วเนาะก็เปลี่ยนขึ้นตลอดขยับตลอดเลยนะครับทุกท่านเป็นกำลังใจให้เนาะบอกว่าคนที่ว่าทำคลิปอยู่หรือว่าคิดว่ากำลังจะทำนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ Facebook สามารถสร้างรายได้ได้นะครับของผมหนึ่งโปรไฟล์กับอีกสองเพจนะครับ หนึ่งโปรไฟล์กับอีกสองเพจแต่ว่าผ่านหนึ่งโปรไฟล์กับอีกหนึ่งเพจอีกหนึ่งเพจก็ลุ้นกันต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้เหลือกินเหลือเก็บสวัสดีครับขอตัวไปอาบน้ำก่อน